สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมใน Channel MC Beam by Fahever นะคะสำหรับวันนี้พบกันอีกครั้งหนึงค่ะกับรายการ Wedding หนึ่งศูนย์หนึ่ง with MC Beam by Fahever นะคะ คลิปนี้อย่างที่เห็นในปกคลิปค่ะบีมจะมาพูดถึงเรื่องของการ retouch ภาพนะคะ แล้วก็เรื่องของไฟล์ Raw ค่ะ คืออย่างที่ทราบกันนะคะว่าบีมเนี่ยก็มีทีมช่างภาพด้วยนะคะ นั่นก็คือทีม Fahever Photography นะคะ ซึ่งช่างภาพหลักของทีมเนี่ยก็จะเป็นพี่ฟ้านะคะสามีของบีมเองนะคะบีมก็เลยจะได้มีโอกาสพบเจอนะคะ แล้วก็พูดคุยกับลูกค้าที่มาจองช่างภาพนะคะ รวมไปถึงน้องๆที่เป็นลูกค้าที่บีมดูแลในส่วนของพิธีกรรันคิวเนี่ยนะคะ ก็จะมีเอาเรื่องของข้อตกลงนะคะ แล้วก็เรื่องของสิ่งที่จะได้รับจากทีมช่างภาพเนี่ยมาสอบถามบีมอยู่เป็นระยะระยะนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการใช้คำของแต่ละทีมเนี่ยค่ะ ก็จะมีความไม่เหมือนกันอยู่บ้างนะคะทำให้บ่าวสาวบางคู่เนี่ยก็อาจจะสับสนแล้วก็งงๆกันอยู่บ้างนะคะ ดังนั้นวันนี้บีมก็เลยจะมาขยายความถึงคำสามคำนะคะ ที่บ่าวสาวเวลาจะไปจองช่างภาพงานแต่งงานเนี่ยมักจะต้องได้ยินแน่ๆนะคะ นั่นก็คือคำว่าไฟล์ Raw คำว่า Retouch แล้วก็คำว่า Process นั่นเองค่ะ เอาละค่ะสามคำนี้จะแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ไปรับชมได้ในคลิปนี้เลยค่ะ ค่ะอย่างที่พิมเกริ่นไปเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ เวลาที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะไปจองช่างภาพเนี่ยค่ะ ก็จะมีการขอข้อมูลจากช่างภาพนะคะ ว่าเราได้รับอะไรบ้างในราคานี้นะคะ มีอะไรที่บ่าวสาวจะมีสิทธิ์ได้รับจากการจ้างงาน ช่างภาพทีมนั้นๆบ้างนะคะ ดังนั้นก็จะเจอกับคำสามคำค่ะที่บ่าวสาวเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นหูนะคะ นั่นก็คือคำว่า process คำว่า retouch แล้วก็คำว่า file raw นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นนะคะบีมจะขออนุญาตอธิบายคำว่า file raw ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นคนละประเภทกับอีกสองคำที่เหลือนะคะคำว่าไฟล์ raw นะคะก็คือไฟล์ดิบนั่นเองนะคะ ซึ่งโดยปกตินะคะ เวลาเราจองทีมช่างภาพเนี่ยนะคะ เราทีมช่างภาพเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นคนมาบันทึกภาพให้เราถูกไหมคะ แล้วก็จะส่งงานเราเป็นรูปภาพนะคะ ซึ่งรูปภาพเนี่ยค่ะ ส่วนมากก็จะส่งกันเป็นไฟล์ JPEG ค่ะ ไฟล์ JPEG ก็คือไฟล์ที่สามารถเปิดดูได้ง่ายๆนะคะ เอาลงโซเชียลได้ง่ายๆนะคะ ก็จะเป็นไฟล์ที่ถูกปรับแต่งแสงสีมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เจ้าไฟล์ JPEG นี้นะคะ จะเป็นไฟล์ที่สวยสมบูรณ์แล้วเนาะ ก็คือเป็นไฟล์ที่ถูกบีบอัดมาแล้วค่ะ ทำให้ตัวไฟล์เนี่ย ถ้าจะเอาไฟล์ JPEG ไปทำอย่างอื่นต่อนะคะ เช่น เอาไป retouch ต่อ หรือว่าจะเอาไป edit แก้ไขอะไรอย่างอื่นต่อเนี่ย คุณภาพไฟล์จะไม่สามารถทำได้มากนักนะคะ ไม่เหมือนกับเจ้าตัวไฟล์ RAW ค่ะ ซึ่งคือไฟล์ดิบที่ช่างภาพบันทึกมาค่ะ เวลาที่ช่างภาพถือกล้องไปถ่ายงานให้คุณเนี่ยนะคะ เขาจะบันทึกภาพเป็นไฟล์ RAW ค่ะ เพราะว่า เวลาไปเจอสภาพงานจริงเนี่ยมันจะไม่สามารถจะกำหนดแสงสีได้มันไม่เหมือนกับการถ่ายในสตูดิโอเนาะเพราะว่าแต่ละมุมแต่ละแสงแต่ละที่แต่ละช่วงเวลาเนี่ยก็จะมีแสงต่างกันนะคะนึกง่ายๆว่าถ้าเป็นงานหมั้นเนี่ยช่วงเวลาขันหมากกลางแจ้งก็จะเป็นอีกแสงหนึ่งเข้ามาใน indoor ก็แสงหนึ่งตอนไปรับตัวเจ้าสาวที่มุมห้องก็อีกแสงหนึ่งนะคะดังนั้นช่างภาพเนี่ยจะเลือกถ่ายเป็นไฟล์ RAW ค่ะเพราะเป็นไฟล์ที่มีคุณภาพแล้วก็ความละเอียดมากกว่านะคะทำให้สามารถนำมาปรับแสงสีต่อได้ง่ายค่ะมันก็เลยจะสามารถถูกแก้ไขได้ง่ายนั่นเองนะคะในส่วนของคำว่าไฟล์ RAW นะคะบิมขออนุญาตอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆเนาะจะไม่อธิบายโดยใช้ศัพท์เทคนิคมากนักนะคะขอเป็นการอธิบายแบบที่ให้คุณผู้ชมที่ฟังอยู่ที่เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเข้าใจได้ง่ายๆแบบเห็นภาพแล้วกันเนาะโดยเจ้าไฟล์ RAW นี้นะคะก็จะเป็นไฟล์สำคัญที่ช่างภาพเนี่ยเขาบันทึกมาแล้วก็นำมาปรับแสงสีให้เราอีกทีนึงแล้วจึงจะส่งให้ลูกค้าเป็นไฟล์ JPEG ค่ะเนื่องจากว่าไฟล์ JPEG เนี่ยนะคะมันมีสีแสงที่ถูกปรับแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตัวไฟล์เนี่ยแม้จะส่งเป็นไฟล์ JPEG ขนาดใหญ่เนี่ยค่ะมันก็ยังมีขนาดเล็กกว่าไฟล์ RAW อยู่มากทีเดียวค่ะดังนั้นนะคะเวลาช่างภาพอย่างทีม Fahever เองค่ะส่งให้ลูกค้าคิวหนึ่งเนี่ยแปดร้อยรูปบวกบวกคิวหนึ่งก็คืออาจจะเป็นงานหมั้นเนี่ยส่งส่งเป็นแบบแปดร้อย up แน่ๆอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่าช่างภาพเขากดมาถ่ายมาจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีหลายพันรูปแน่ๆเลยถึงจะคัดมาเหลือแปดร้อยกว่ารูปเนี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยการที่จะส่งไฟล์ RAW ให้ลูกค้าทั้งหมดค่ะมันเหมือนกับว่า พ่อค้าพ่อครัวส่งวัตถุดิบให้ลูกค้า แล้วให้ลูกค้าเอาไปผัดเอาเองนึกออกใช่ไหมนะคะดังนั้นเนี่ยช่างภาพเขาจะไม่มีการส่งไฟล์ RAW ให้ลูกค้านะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ส่งไฟล์ RAW ให้ลูกค้าค่ะโดยเฉพาะถ้าเป็นช่างภาพงานแต่งงานนะคะจะเป็นช่างภาพที่กดมาก่อนกดเผื่อมานะคะเก็บ moment ทุกอย่างมาแล้วมาเลือกช็อตที่ดีที่สุดอย่างช่วงเวลาที่เจ้าสาวร้องไห้อย่างเงี้ยค่ะสมมุตินะคะเขาอาจจะกดรัวมาเลยตึ๊ดๆๆๆๆแต่ว่ามันเลือกแค่ไม่กี่ใบที่ดีที่สุดสวยที่สุดนะคะดังนั้นเนี่ยไฟล์ RAW จะไม่ใช่สิ่งที่ช่างภาพเนี่ยค่ะส่งให้กับลูกค้านะคะเพราะว่าพูดง่ายๆก็คือบริการที่เราขายค่ะมันคือรูปภาพแบบ JPEG แล้วดังนั้นเราก็จะไม่ได้ส่งไฟล์ RAW ไปให้ลูกค้าด้วยนะคะเปรียบง่ายๆก็คือเหมือนเราเป็นพ่อครัวค่ะเราส่งลูกค้าสั่งข้าวผัดเราส่งข้าวผัดให้ลูกค้าเราไม่ได้ส่งข้าวส่งหมูส่งกระเทียมส่งมะเขือเทศแยกไปนะคะดังนั้นก็จะสามารถเข้าใจได้ง่ายๆนะคะว่าไฟล์ RAW คือไฟล์ดิบก่อนที่จะถูกนำมาตกแต่งเพื่อจะนำส่งเป็นไฟล์ JPEG ให้กับลูกค้านั่นเองค่ะถัดมานะคะเราจะพูดเรื่องของคำว่า retouch และคำว่า process ค่ะ retouch ส่วนมากจะใช้กับการลบอะไรออกไปเติมอะไรเข้าไป หรือว่าลดสัดส่วนเพิ่มสัดส่วนให้กับลูกค้า ดังนั้นค่ะ การที่ลูกค้าถ่าย Pre-Wedding กับทีมช่างภาพเนี่ยนะคะ ก็จะพบว่าทีมช่างภาพเนี่ยจะมีระบุเอาไว้เลยค่ะว่ารูปภาพที่ retouch เนี่ยจะให้ทั้งหมดกี่รูป เพราะว่าการ retouch ในแต่ละภาพนะคะ ใช้เวลามากเลยค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะการ retouch ให้เหมือนไม่ retouch retouch ให้แขกในงาน เดินเข้ามาในงานแล้วเห็นรูป Pre-Wedding ของคุณแล้วยังจำได้ว่าเป็นคุณเนี่ยยากอยู่นะคะ ดังนั้นการ retouch ให้เหมือนไม่ retouch นะคะ retouch แบบเนียนๆค่อนข้างยากเลยค่ะนะคะ ดังนั้นช่างภาพก็จะระบุมาเลยค่ะ ว่าจะให้ สามสิบ รูป ห้าสิบ รูปก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าไฟล์ที่ส่งให้ลูกค้าเนี่ยอาจจะถูกระบุว่าส่งให้ทั้งหมดเลย โดยที่ส่งให้ทุกภาพที่ถ่ายนะคะ ก็คือเราจะส่งให้ทุก act นั่นแหละค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกภาพที่เรากดชัตเตอร์มาจริงๆ เพราะบางทีลูกค้าอาจจะอยู่ในจังหวะแบบเอออะหลับตาไม่โอเคนะคะ ก็จะส่งเฉพาะรูปที่แบบสวย ส่งไปให้เท่านั้นนะคะ พอจะนึกออกเนาะนะคะ เราก็จะส่งให้ทุก act นั่นแหละค่ะ แต่ว่ารูปที่ retouch เนี่ยแต่ละทีมก็จะระบุกันไว้เพิ่มเติมนะคะ ว่าจะส่งรูปที่ retouch ให้กี่ใบ ก็อันนี้แล้วแต่ตกลงกันค่ะ นอกจากนี้นะคะคำว่า retouch นะคะ ก็จะมาคู่กับคำว่า process ค่ะ ปกติแล้วนะคะ รูปทุกใบก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้านะคะ เมื่อสักครู่นี้บิมพูดถึงไฟล์ raw ไปใช่ไหมคะ ว่าเป็นไฟล์ที่ช่างภาพเขากดมาเพื่อนำมาตกแต่งแสงสีนะคะ ก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้าค่ะคำว่าตกแต่งแสงสีนั้นเทียบเท่ากับคำว่า process นั่นเองค่ะคำว่า process นะคะก็คือเป็นการปรับแต่งแสงสีนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยไฟล์ raw เนี่ยจะเป็นไฟล์ที่มีหน้าที่เก็บรายละเอียดของสิ่งที่ถูกบันทึกไว้มาให้ละเอียดที่สุดเพื่อให้สามารถนำไปปรับต่อได้ ดังนั้นช่างภาพจะมีหน้าที่เอาไฟล์ raw นั้นมา process ค่ะ แต่ละทีมเนี่ยอาจจะมีสไตล์ต่างกันนะคะ อาจจะ process ให้ไปในโทนสีแบบไหนก็แล้วแต่ชอบค่ะ บางคนชอบรูปสว่างขาวใส บางคนชอบรูปที่เป็นรูปแบบมืดๆ dark dark เข้มๆ contrast จัดๆ อย่างเงี้ยก็จะเป็นสไตล์ของช่างภาพนะคะ เขาก็จะนำมา process เพื่อจะส่งให้กับคุณลูกค้าค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงการช่างภาพงานแต่งนะคะ ที่ได้มาตรฐานเนี่ยเขาจะส่งรูปทุกรูปที่ผ่านการ process แล้วให้กับลูกค้าค่ะ การ process นี้รวมถึงการ crop แล้วนะคะ รวมถึงการตกแต่งแสงสีเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับการ retouch นะคะ การ retouch ย้ำอีกครั้งว่ามันคือการลดสัดส่วน การตัดคนออก การเพิ่มพระอาทิตย์เข้าไป เพิ่มภูเขา เพิ่มยานอวกาศเข้าไปนะคะ อันนั้นมันคือการ retouch ค่ะ ซึ่งกระบวนการเนี่ยใช้เวลาต่างกันมากนะคะ แล้วก็ใช้ทักษะที่ต่างกันมากเลยค่ะ ดังนั้นเราจะพบเห็นว่าภาพถ่ายวันงานนะคะ ที่เป็นภาพถ่ายงานพิธีการเนี่ยจะไม่ค่อยมีช่างภาพทีมไหนส่งรูปที่เป็น retouch สักเท่าไหร่ค่ะ จริงๆก็มีบางทีมส่งอยู่นะคะ แต่ก็จำนวนไม่มากเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าการถ่ายภาพงานพิธีการเนี่ยมันไม่สามารถมานั่งเซตได้ค่ะ มันคือการบันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ่ายอะไรได้ก็เราก็กดมาก่อนแล้วก็บันทึกความทรงจำนั้น ส่งเป็นแสงสีในรูปแบบที่ดูโอเคพอใช้แล้วก็สวยงามตามสไตล์ของแต่ละทีมเนี่ยส่งไปให้ลูกค้า แต่ในเรื่องของแบบรูปนี้เพื่อนเจ้าสาวแขนใหญ่จังเลย รูปนี้เจ้าสาวยกจักแร้มากไปหน่อยอะไรแบบนี้เราจะไม่ได้ retouch ให้ลูกค้านะคะ อย่างมากก็อาจจะแค่เคลียร์รูปนั้นออกไปนะคะ แล้วก็ไปเลือก act อื่นที่ใกล้เคียงกันที่เป็นรูปที่ใช้ได้แทนนะคะ ดังนั้นการ retouch ไม่จำเป็นสำหรับการถ่ายภาพงานพิธีในวันงานแต่งนะคะ แต่ว่าสำหรับการถ่ายรูป pre wedding การ retouch ยังจำเป็นอยู่ เพราะว่ารูปจะถูกอัดกรอบขนาดใหญ่แล้วก็นำไปวางไว้หน้างานถูกไหมคะ ดังนั้นความสวยเป๊ะ การเก็บความเรียบร้อยเนี่ยจะต้องมีอย่างแน่นอนนะคะ รูป pre wedding ก็เลยจะมีการระบุเอาไว้ว่า ส่งรูปที่ process แสงสีให้ทุกภาพโดยไม่จำกัดไฟล์ และมีการ retouch รูปให้กี่ใบเขาก็จะระบุไปตามแต่ละทีมช่างภาพนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็น่าจะพอเข้าใจง่ายๆนะคะสำหรับ สามคำนะคะคำว่า File Raw คำว่า Retouch แล้วก็คำว่า Process ค่ะ คิดว่าบ่าวสาวของบีมที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่น่าจะพอเข้าใจมากขึ้นแล้วนะคะ ถ้างงยังไงบีมอธิบายไม่เข้าใจตรงไหนยังไงนะคะ สอบถามเพิ่มเติมมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวบีมจะมาตอบเองนะคะ ให้ขยายความให้มากขึ้นเผื่อว่าบีมพูดในคลิปนี้ที่พยายามใช้ศัพท์ง่ายๆแล้วแบบอาจจะฟังงงๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พิมพ์ถามเข้ามาได้เลยค่ะ ถ้าบีมไม่สามารถจะตอบคำถามนั้นได้ดีพอบีมจะไปเชิญพี่ฟ้านะคะ คุณสามีมาตอบให้ในฐานะของช่างภาพตัวจริงเลย รับรองว่าได้คำตอบแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนจากกันไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนเดิมนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้บีมคิดคอนเทนต์ใหม่ๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่วีคหน้าค่ะ พุธหน้าจะมีเรื่องอะไรใหม่ๆฝากติดตามกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ